ร้านคาราโอเกะสมัยก่อนช่วงยุค เก้าสิบ ค่ำคืนยามราตรี มักจะเป็นสวรรค์บนดินของนักค้าแรงงานของชาวต่างถิ่นต่างบ้านเกิด วันนี้เงินเดือนออกพอดีเลย หลังเลิกงานก็กระดกเบียร์รองท้องมาบ้างแล้ว และเห็นทีเหมือนจะไหล เพื่อนเอ่ยสหายเกลอก็ชักชวนกันขับรถซ้อนมอเตอร์ไซค์มาในทางเปลี่ยว ตอนแรกก็ว่าจะไม่แวะ เฮ้ยร้านนี้แหละเพื่อน สาวๆเยอะดีว่ะ ทั้งสองเพื่อนร่วมกงรีบเบี่ยงหน้ารถเข้ามาจอดใต้ต้นไทรใหญ่ เวลาตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว ไม่ยักรู้เลยว่า จะมีร้านคาราโอเกะ ที่มีสาวๆสวยๆอยู่ในพื้นที่ป่าละเมาะแถบนี้ พี่คะพี่ขามาสิมามาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะค่ะ เสียงยั่วเย้าโชว์ขาอ่อนราวกับนางฟ้าชาลีก็มิปาน ยิ่งเป็นสหายเกลอขาหื่นด้วย เฮ้ยเพื่อน สาวๆเรียกพวกเราเข้าไปหาด้วยวะ แต่มันเรียกยังกับไอตัวกุมารในหนังเรื่องพี่มากเลย มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งยืนนิ่งตัวสั่นเทา เพราะดวงตาเบื้องหน้า มองเห็นผีผู้หญิง ในสภาพที่ถูกไฟคลอกไหม้เกรียมไปหมด ซึ่งจะถอยก็มิได้แล้วจะคลายก็ไม่ทัน เอ้ย มึงเป็นอะไรไปวะไอ้บุญถม นี่กูพากันมาหานะเว้ย อย่าทำสีหน้ามันพามากินฟรีสิวะ โธ่ไอ้กะลึนกูว่าพวกเรารีบหนีไปหาร้านใหม่กันเถอะบรี เอาหน้าตอนนี้ก็สี่ทุ่มเอง เข้าไปนั่งจิบเบียร์สักขวด หาสาวๆมานั่งเคียงข้างสักคน ว่าแล้วเพื่อนคนที่ชื่อกะลึนก็พาเพื่อนที่ชื่อบุญถมเดินเข้าไปนั่งในร้านคาราโอเกะ ที่มีแสงไฟระยิบระยับล่อตา และภายในร้านก็มีแขกนักดื่มมากหน้าหลายตา ทั้งๆ ทที่ด้านหน้าร้านไม่เห็นมีรถของใครจอดอยู่สักคันเดียว แขกเหล่านี้มายังไงกันนะ พี่คะพี่จ๋าหล่อจังเลยค่ะ สนใจสาวๆมานั่งด้วยสักคนไหมจ๊ะ สาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามาเชียร์ หลังจากที่ทั้งสองนั่งเลือกโต๊ะได้แล้ว ไอ้บุญถม เอ็งทำหน้าให้มันมันมันหน่อยสิวะ นี่กูพามึงมาสนุกสนานนะเว้ย ทำหน้าอย่างกับหมาที่บ้านตาย ไอ้กะลินสมชื่อนะมึง มึงน่ะจะไปรู้เรื่องรู้ราวอะไร เด็กเสิร์ฟที่ยืนอยู่ข้างๆมึง มันเป็นผี โอ้ย กูรับบ่ได้ เอ๊ะ มึงนี่ อย่าพูดเสียงดังไปสิวะ ประเดี๋ยวน้องเขาได้ยินแล้วเสียใจเอาหรอก พี่จ๋า จะดื่มอะไรดีคะ แล้วร้านน้องมีเมนูอะไรเด็ดๆที่ขึ้นชื่อไหมล่ะจ๊ะ ที่ขึ้นชื่อน่ะล่ะจ๊ะ ก็น่าจะเป็นเหล้านอกค่ะพี่ น้องหมายถึงเหล้าเมืองนอกใช่ไหม โอ้ ของหายากเลยนี่ น้องไม่ได้หมายถึงเหล้าต่างประเทศนะคะพี่ แต่ที่น้องกำลังนำเสนอ มันก็คือเหล้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ดีกรีนี่ละจ้ะ กระดกทีแสบซวงนรกแตกเลยจ้ะพี่จ๋า แล้วก็ยังมีสาโทขาว สูตรน้ำหมักหนอนเน่าเท่าแมลง ส่งตรงมาจากป่าช้าข้างๆเชียวละพี่ <laughs> เออ น้องนี่ก็ขี้เล่นไม่เบา แต่ชื่อเหล้าแต่ละอย่างช่างแปลกดีเหลือเกินนะจ๊ะ มันน่าลิ้มลองรสชาติของสาโทขาวซะจริงๆ คราวนั้นเพื่อนอีกคนเริ่มนั่งตัวสั่น ไอ้กะลิน ที่มันว่ามาไม่ใช่น้ำเหล้า แต่เป็นน้ำหมักเน่าจากซากศพ ปัดโธ่ เสียมารยาทอีกแล้วนะ ไอ้บุญถม ถามจริงๆเถอะวะ ที่มึงเคยบอกกู มึงเป็นคนเห็นผีมาตั้งแต่เด็กๆ มันจริงหรือเปล่าวะเพื่อน จริงสิ กูเห็นผีเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> เชื่อมึงก็บ้าแล้ว แต่ละคนขาวๆทั้งนั้น <laughs> ผี ผีเต็มไปหมดเลย ตรงนั้นก็ผี ตรงนั้นก็ผี แล้วนี่ก็ผี ไอ้ ไอ้เน่ เมาเหล้าขาวจนเพี้ยนสิมึง ผีที่ไหนวะ บักกะหลินเนย กูว่าพวกเรารีบหนีออกไปเถอะวะ กูกลัว มึงเชื่อกูเถอะ อย่าใจเสาะนักเลย วันนี้เงินเดือนเราออกแล้วนะ เสียอารมณ์ มาฉลองกันให้เต็มที่ไปเลยเพื่อน เออ น้องจ๊ะ พี่เห็นในร้านมีเวทีด้วย ไม่ทราบว่าคืนนี้เขาจะมีงานโชว์อะไรกันหรือ มีสิพี่ อีกหน่อยจะมีมายากลมาแสดงต้อนรับลูกค้า โอ้ ยอดเยี่ยมไปเลย ร้านเล็กๆ ไม่คิดว่าจะมีมายากลด้วยนะเนี่ย
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
เพียนเพียน เขาเริ่มแสดง มายากลแล้ว ว้าว สุด ยอดไปเลย
You don't wanna fuck with me, a slow burn.
อือหือ เพี้ยน ดูดิ เขาทำได้ยังไงวะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด นับถือเลยว่ะโชว์นี่ เอาเอาเอาแล้วน่ะมึงจะไปไหนวะ ไอ้บุญถม เออ เชิญมึงขับมอเตอร์ไซค์ของมึงไปเลย กูไม่ง้อหรอก เดินกลับก็ได้เว้ย เชอะไอ้เพี้ยนไม่รักดี กูดื่มคนเดียวก็ได้วะพี่คะ อีกห้านาที ร้านเราจะปิดแล้วนะคะ พี่จะสั่งเครื่องดื่มอะไรอีกไหม เอ่อ ไม่เป็นไรครับน้อง ว่าแต่ห้องน้ำไปทางไหนแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทางร้านเราไม่มีห้องน้ำหรอกค่ะ แต่ถ้าพี่ปวดจริงๆ พี่ก็เอาจอบไปได้นะคะ ทางหลังร้านจะมีป่าเล็กๆ พี่ต้องเอาจอบนี้ไปขุดหลุม แล้วก็ฝังมันซะ พี่เคยทำอยู่ใช่ไหมคะ เออเออเออก็ก็ก็เคยนะครับ เคยทำอยู่ตอนเด็กๆ เออ อะไรกันวะเนี่ย ร้านก็ดี เมนูอาหารก็แปลกใหม่ สาวๆก็สวยๆกันทั้งนั้น แต่ไม่มีห้องน้ำสำหรับลูกค้า ปัดโธ่ ถุยชีวิตโอ้ย มาแต่ไสวะ เกิดเหตุไฟไหม้ในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง พนักงานและเด็กเสิร์ฟถูกไฟคลอกดับคาที่ เออหือ น่ากลัวชิบหาย เอ๊ะ ทำไมภาพในหน้าหนังสือพิมพ์ มันคล้ายกับร้านคาราโอเกะร้านนี้จังเลยวะ เอ็งบอกข้าทีดิวะ ทำไมเอ็งถึงตายล่ะเพื่อน โอ้ย ตัวข้าเองก็หนีไม่รอด จึงได้ถูกไฟคอกดับชีวีพลัน ว่าแต่เจ้าเถอะ สหาย เป็นไงมาไง ถึงได้มาตายอยู่แถวนี้ อ๋อ ส่วนตัวข้านี้ ขับรถชนต้นไม้ คอหักตาย อยู่ด้านหน้านี่แหละ อ้าว ตรงนี้ก็มีผีอีกตัวนี่นา ช่วยบอกพวกข้าทีได้ไหม ทำไมตัวเจ้าถึงต้องตายด้วยสภาพจับสั่นแบบนี้ เออ อันตัวกูยังไม่ตาย กูแค่มาขี้
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off.